คุณจะเชื่อไหมว่าเด็กหญิงยากจนคนหนึ่งสามารถพลิกชะตาชีวิตของมหาเศรษฐีได้ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นกลับเป็นความลับสุดสยองและไม่คาดคิด เธอต้องเผชิญกับความมืดความลึกลับและชะตากรรมที่เปลี่ยนชีวิตเธอตลอดกาล คุณพร้อมที่จะตามเธอไปค้นหาความจริงทั้งหมดหรือยัง กลางคืนมืดมิดในเมืองใหญ่ เสียงขยะถูกเหยียบดังกรอบแกรบทุกย่างก้าว เด็กหญิงยากจนเดินลัดเลาะผ่านซอยเล็กๆ กลิ่นเน่าเหม็นของเศษอาหารลอยฟุ้งอยู่รอบตัว สายตาของเธอสะดุดกับบางสิ่งที่เคลื่อนไหว ใต้กองขยะสูงมีร่างคนคนนั้นนอนอยู่ เสื้อผ้าขาดวิ่นเต็มไปด้วยฝุ่นและคราบเปื้อน ใบหน้าของเขาซีดขาวราวกับผี หัวใจเด็กหญิงเต้นแรง เธอรีบเข้าไปใกล้ มือเล็กๆสัมผัสร่างนั้น ความเย็นจากร่างกายทำให้เธอสะดุ้ง เขาพูดไม่ได้แต่สายตาของเขาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว เด็กหญิงตัดสินใจดึงเขาออกจากกองขยะ ความพยายามครั้งแรกล้มเหลวร่างนั้นหนักเกินคาด มือของเธอสั่นราวกับใบไม้ เสียงสุนัขเห่าดังแว่วมาไกลๆ เธอหยุดฟังแต่ก็ไม่มีใครมาช่วย ความมืดกลืนทุกสิ่งรอบตัว แต่เด็กหญิงไม่ยอมแพ้ ในที่สุดเธอสามารถลากเขาไปยังถนนใหญ่ ผู้คนที่ผ่านไปมามองด้วยความตกใจ แต่ไม่มีใครหยุดช่วย เธอเพียงเอื้อมมือให้ร่างนั้นอยู่รอด ร่างของเขาเริ่มหายใจช้าๆ ความเย็นค่อยๆหายไป เด็กหญิงถอนหายใจออกมาแรง เธอไม่รู้ว่าคนที่เธอช่วยไว้นั้นคือมหาเศรษฐีชื่อดัง รุ่งเช้าข่าวที่แพร่สะพัดทั่วเมืองทำให้เธอตกใจ คนที่ทุกคนคิดว่าหายตัวไปกลับปรากฏตัวบนหน้าหนังสือพิมพ์ เด็กหญิงที่ช่วยชีวิตเขากลายเป็นคนที่ทุกคนสนใจ ชีวิตของเธอเริ่มพลิกผัน คนแปลกหน้ามอบโอกาสและความหวังให้เธอ แต่เธอก็รู้สึกถึงความลับบางอย่างที่มหาเศรษฐีไม่ได้บอก วันหนึ่งขณะเธออยู่บ้านมีกล่องพัสดุส่งถึง ไม่มีชื่อผู้ส่ง เปิดออกมาก็พบเอกสารและสิ่งของที่เปลี่ยนชีวิตเธออีกครั้ง ทุกสิ่งช่างน่าตกใจและไม่คาดคิด เด็กหญิงเริ่มสงสัยว่าเหตุการณ์ทั้งหมดอาจไม่ได้เป็นเพียงโชคดี แต่มีใครบางคนอยู่เบื้องหลัง ใครบางคนที่ต้องการให้เธอพบกับความจริงที่น่ากลัว เด็กหญิงนั่งลงกับพื้น กล่องพัสดุหนักแน่นในมือ มือเล็กๆสั่นขณะเปิดฝา ข้างในมีสมุดโน้ตเก่าขอบฉีกและกุญแจทองคำเล็กๆ สมุดโน้ตเต็มไปด้วยข้อความลึกลับ ลายมือคดเคี้ยวเหมือนคนรีบร้อน ทุกหน้าบอกเล่าเรื่องราวของมหาเศรษฐี แต่ก็แฝงคำเตือนบางอย่างที่ทำให้หัวใจเด็กหญิงเต้นแรง กุญแจทองคำนั้นเงาวาว เด็กหญิงรู้สึกถึงพลังบางอย่าง ร่างกายเย็นวูบ เหมือนมีสายลมพัดมาจากความลับเก่าแก่ ทุกสิ่งรอบตัวเงียบสงัด แม้เสียงเมืองด้านนอกก็เหมือนหายไป เธอตัดสินใจตามรอยคำใบ้ในสมุด ทุกขั้นตอนเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ถนนเปลี่ยวซอยมืด เสียงก้าวเท้าแว่วมาใกล้ๆ แต่ไม่มีใครอยู่จริงๆ เธอรู้สึกเหมือนมีใครกำลังมองเธอ สมุดโน้ตพาเธอไปยังบ้านเก่าหลังหนึ่ง บ้านร้างเต็มไปด้วยฝุ่นและใยแมงมุม ประตูไม้บานเก่าผุกร่อน เด็กหญิงใช้กุญแจทองเปิดประตู เสียงกลอนประตูดังกรอบแกรบทำให้ใจเธอสั่น ข้างในบ้านมืดสนิท แต่มีแสงสว่างอ่อนๆส่องมาจากห้องใต้ดิน เด็กหญิงค่อยๆเดินลงบันไดไม้ ทุกขั้นทำให้ไม้ครวญคราง กลิ่นอับชื้นและความหนาวเย็นทำให้เธอสะดุ้ง เมื่อถึงห้องใต้ดิน เธอพบกล่องไม้ขนาดใหญ่ ข้างในเต็มไปด้วยสมบัติและเอกสารลับ แต่มีสมุดเล่มหนึ่งวางเด่น เปิดดูแล้วพบภาพถ่ายคนที่เด็กหญิงช่วยไว้ แต่ใบหน้าในภาพนั้นเปลี่ยนไป ไม่ใช่ภาพมหาเศรษฐีที่เธอจำได้ แต่เป็นชายที่มีแววตาน่ากลัว ราวกับซ่อนความลับอันน่าสะพรึงกลัว ทันใดนั้นประตูห้องใต้ดินดังปัง เด็กหญิงหันไปมอง ไม่มีใครอยู่ แต่เธอรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนรอบตัว เหมือนใครบางคนกำลังเข้ามาใกล้ หัวใจเต้นแรง มือยังคงจับกุญแจทองแน่น สายตาเด็กหญิงตกไปที่สมุดอีกเล่ม มีข้อความหนึ่งเขียนด้วยหมึกแดงเข้ม ผู้ที่ช่วยชีวิตข้าจะต้องรับรู้ความจริงที่ซ่อนอยู่ และทุกการตัดสินใจของเจ้าจะเปลี่ยนชะตาชีวิตของเจ้าไปตลอดกาล เด็กหญิงกลืนน้ำลาย รู้สึกถึงแรงดึงบางอย่างจากสมุด เหมือนมีมือวิสเบิลจับเธอ ร่างกายเย็นยะเยือก ความมืดรอบตัวเริ่มเคลื่อนไหว สิ่งที่เธอคิดว่าปลอดภัยกลับไม่ปลอดภัยอีกต่อไป เสียงฝีเท้าแว่วใกล้ขึ้น ไม่ใช่เสียงของคนธรรมดา เสียงเหมือนมีใครหรืออะไรบางอย่างแทรกเข้ามาในหัวใจ เด็กหญิงรู้ว่าตอนนี้เธอเข้าไปอยู่ในโลกของความลับที่อันตราย ทุกการกระทำของเธอจะถูกจับตามอง และสิ่งที่เธอช่วยไว้อาจไม่ใช่เพียงมหาเศรษฐีที่ต้องการความช่วยเหลือ เด็กหญิงก้าวถอยหลัง แต่ประตูใต้ดินปิดลงทันที ความมืดเข้ามาอบล้อม มีเสียงกระซิบดังขึ้นข้างหู เจ้าคือคนเลือกแต่เจ้าไม่รู้ว่าเจ้าจะเลือกเพื่อใคร เด็กหญิงกลั้นใจ รู้ว่าตอนนี้ทุกอย่างเปลี่ยนไป ชีวิตของเธอไม่ได้กลับไปเหมือนเดิม ทุกสิ่งจะถูกพลิกผัน แต่สิ่งที่เธอยังไม่รู้ คือความจริงที่ซ่อนอยู่ในมหาสมบัติ และสิ่งที่เธอจะต้องเผชิญ อาจเป็นความลับที่น่ากลัวที่สุดในชีวิตของเธอ เด็กหญิงยืนนิ่งในความมืด เสียงกระซิบยังคงก้องอยู่ในหู ใจเต้นแรงราวกับจะหลุดออกมา ทุกสิ่งรอบตัวเหมือนหยุดหมุน แต่ความเย็นและความมืดทำให้เธอรู้สึกถึงแรงดึงบางอย่าง เธอค่อยๆเดินไปหาสมุดเล่มนั้นอีกครั้ง มือเล็กๆสัมผัสกระดาษเย็นเฉียบ ภาพถ่ายในเล่มเปลี่ยนไปทุกครั้งที่เธอกระพริบตา บางภาพเป็นเงาของชายที่เธอช่วย บางภาพเป็นเงาของเด็กหญิงคนอื่น เหมือนใครบางคนพยายามเตือนอะไรเธอ ทันใดนั้นเสียงฝีเท้าเข้ามาใกล้ แต่ไม่ใช่เสียงคน เป็นเสียงเหมือนใครกำลังลากขาใกล้พื้น เด็กหญิงถอยหลัง หัวใจแทบหยุดเต้น ความมืดรอบตัวเหมือนมีชีวิต มันขยับเข้ามาใกล้ทุกที เธอพยายามหาทางออก แต่ประตูใต้ดินปิดตายสนิท แสงจากหน้าต่างเก่าก็ไม่ช่วยอะไร มีเพียงสมุดและกุญแจทองที่เธอถืออยู่ เด็กหญิงรู้สึกถึงพลังบางอย่างจากกุญแจ เหมือนมันสามารถเปิดประตูสู่ความจริง เธอกดกุญแจลงบนกล่องไม้ใหญ่ เสียงกลอนดังแกรก ฝาไม้ค่อยๆเปิด ด้านในมีสมบัติและเอกสารอีกมากมาย แต่สิ่งที่ทำให้เธอใจสั่นคือ มีจดหมายหนึ่งวางอยู่บนสุด ข้อความเขียนด้วยหมึกสีแดงเข้ม เจ้าคือผู้รอดชีวิต แต่เจ้าจะต้องเลือกเส้นทาง เส้นทางนี้จะเปลี่ยนชีวิตเจ้า และบางครั้งต้องแลกด้วยสิ่งที่เจ้าไม่อาจจินตนาการ เด็กหญิงรู้สึกถึงแรงสั่นจากกล่อง เหมือนใครบางคนกำลังจับมือเธออยู่ สายตาของเธอหยุดอยู่ที่รูปถ่ายอีกใบ รูปถ่ายของชายที่เธอช่วยแต่ใบหน้าเต็มไปด้วยความโกรธและแววตาน่ากลัว ราวกับเขาไม่ใช่มหาเศรษฐีที่เธอรู้จัก แต่เป็นใครบางคนที่ซ่อนตัวตนที่แท้จริง เสียงฝีเท้าเข้ามาใกล้ขึ้นทุกที ความมืดเหมือนกัดกินทุกอย่าง เด็กหญิงต้องตัดสินใจทันที เธอสามารถหนีไปจากที่นี่หรือเผชิญความลับทั้งหมด ด้วยความกล้าเธอยกสมุดและกุญแจสูงเหนือหัว และเปิดประตูไม้เก่า ทันใดนั้นแสงสว่างสาดเข้ามา และเธอเห็นชายคนที่เธอช่วยยืนอยู่ตรงหน้า แต่ร่างเขาไม่ใช่ร่างที่เธอจำ สายตาเต็มไปด้วยความลึกลับ และรอยยิ้มบางอย่างที่ทำให้เธอขนลุก เด็กหญิงก้าวถอย แต่ชายคนนั้นพูดเสียงเบา เจ้าทำตามหัวใจของเจ้ามาโดยตลอด และตอนนี้ ความจริงทั้งหมดกำลังรอเจ้า เด็กหญิงหยุด ทุกอย่างเงียบสงัด ลมหายใจติดขัด หัวใจเต้นแรง ความรู้สึกทั้งกลัวทั้งอยากรู้อยากอยากเห็นครอบงำเธอ ชายคนนั้นยื่นมือออกมา และชี้ไปที่ประตูอีกบานหนึ่ง นั่นคือทางไปยังสิ่งที่เจ้าต้องรู้ แต่ระวังทุกก้าวของเจ้าจะเปลี่ยนชะตาชีวิตเจ้า เด็กหญิงถอนหายใจ สายตาแน่วแน่ เธอเดินไปข้างหน้า ทุกขั้นที่ก้าวเหมือนก้าวเข้าไปในโลกอีกใบ โลกที่เต็มไปด้วยความลับ ความลึกลับ และความจริงที่ทุกคนไม่กล้าเปิดเผย ทันใดนั้นประตูเปิดออกกว้าง และเด็กหญิงเห็นห้องใหญ่เต็มไปด้วยทองคำเพชรและสมบัติอันล้ำค่า แต่ตรงกลางห้อง มีเงาร่างของเด็กผู้หญิงอีกคน นอนอยู่บนแท่นสูง สายตาเต็มไปด้วยความกลัวและความเจ็บปวด และร่างนั้นเหมือนกับเธอในอนาคต เด็กหญิงตะลึง หัวใจแทบหยุดเต้น เธอเริ่มเข้าใจว่า ทุกสิ่งที่เกิดขึ้น ไม่ใช่แค่เรื่องโชคดี ไม่ใช่แค่เรื่องช่วยชีวิตมหาเศรษฐี แต่เป็นการทดสอบ ทดสอบความกล้า ทดสอบความดี และทดสอบชะตากรรมของเธอเอง เด็กหญิงยืนอยู่ตรงนั้น ทุกสายตาในห้องจับจ้องเธอ และเธอรู้ว่า ชีวิตของเธอจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เพราะความลับที่เธอค้นพบ อาจทำให้เธอร่ำรวยเกินจินตนาการ หรือสูญเสียทุกสิ่งที่เธอมี เด็กหญิงก้าวช้าๆเข้าห้องใหญ่ ทุกก้าวทำให้พื้นไม้ครวญคราง แสงทองจากสมบัติสะท้อนเข้าตาเธอจนแทบพร่า แต่เธอไม่สนใจสมบัติ สายตาจับอยู่ที่เด็กผู้หญิงบนแท่นสูง ร่างนั้นเหมือนเธอ แต่เต็มไปด้วยรอยบาดแผลและรอยน้ำตา เด็กหญิงรู้สึกขนลุกขึ้นทั้งตัว เธอพยายามก้าวเข้าไปใกล้ แต่ประตูด้านหลังปิดลงเองโดยไม่รู้สาเหตุ ความมืดและความเงียบเข้ามาโอบรอบตัว เสียงกระซิบเริ่มดังขึ้นรอบห้อง เจ้าคือคนเดียวที่จะเลือกชะตาชีวิต เด็กหญิงมองรอบตัว แต่ไม่เห็นใคร เหมือนเสียงนั้นมาจากทุกมุมในห้อง เธอค่อยๆย่อตัวลงข้างร่างบนแท่น มือของเธอสัมผัสร่างนั้น เด็กผู้หญิงบนแท่นไม่ขยับ แต่สายตา เธอมองตรงมาที่เด็กหญิง และพูดด้วยเสียงแผ่ว ถ้าเจ้าเลือกผิด เจ้าจะต้องอยู่ในโลกนี้ตลอดกาล เด็กหญิงรู้สึกถึงแรงสั่นจากกุญแจทอง มันเหมือนกำลังเรียกให้เธอเปิดบางสิ่ง เธอค่อยๆเปิดสมุดโน้ต ทุกหน้าที่พลิกออกเผยความลับของมหาเศรษฐี และความลับของเด็กผู้หญิงบนแท่น เด็กหญิงรู้ว่า เด็กผู้หญิงบนแท่นนั้นคือเธอในอนาคต อนาคตที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด เพราะทุกครั้งที่ช่วยชีวิตใครสักคน ชะตากรรมของเธอจะถูกผูกไว้กับความลับของโลกใบนี้ ความตื่นตระหนกและความกลัวเข้าครอบงำ แต่เธอก็เข้าใจ หากเธอกล้าตัดสินใจ เธอสามารถเปลี่ยนอนาคตของตัวเองและเด็กผู้หญิงอีกหลายคน สายตาเด็กหญิงสอดส่องรอบห้อง ทุกสมบัติทุกเอกสารทุกแสงทอง เป็นเพียงเครื่องมือทดสอบความกล้า ทุกก้าวทุกคำตัดสินใจ จะกลายเป็นสิ่งที่กำหนดชีวิตของเธอตลอดไป เด็กหญิงค่อยๆยกมือขึ้น จับมือเด็กผู้หญิงบนแท่น และกระซิบเสียงเบา ฉันจะทำทุกอย่างเพื่อเปลี่ยนชะตา ทันใดนั้นแสงทองพุ่งออกจากกุญแจและสมุด เหมือนพลังทั้งหมดในห้องถูกปลดปล่อย เด็กหญิงรู้สึกถึงความร้อนและความเย็นสลับกัน หัวใจเต้นแรงราวกับจะหลุดออกมา โลกรอบตัวเริ่มหมุนวน เสียงกระซิบกลิ่นอับและความมืด ทุกสิ่งรวมกันจนเธอแทบขาดใจ แล้วทุกอย่างหยุดลงทันที ความมืดหายไป เด็กผู้หญิงบนแท่นหายไป สมบัติและเอกสารกลับเป็นฝุ่น เหลือเพียงเด็กหญิงยืนอยู่กลางห้อง หัวใจยังเต้นแรงแต่ความกลัวเริ่มจาง ประตูเปิดออกเอง แสงแดดสาดเข้ามา เด็กหญิงก้าวออกจากห้อง และพบว่าตัวเองกลับมายังซอยที่ครั้งแรกที่พบมหาเศรษฐี แต่ทุกอย่างกลับไม่เหมือนเดิม เมืองที่เธอรู้จักเต็มไปด้วยโอกาสและความลับใหม่ ผู้คนที่เดินผ่านไปมามองเธอด้วยสายตาแปลกตา เหมือนรู้ว่าเธอผ่านบางสิ่งมาที่ไม่ธรรมดา เด็กหญิงถอนหายใจ รู้สึกถึงพลังและความรับผิดชอบที่เธอได้รับ ทุกสิ่งที่เธอทำจะส่งผลต่อชีวิตของคนอื่น และชีวิตของเธอเอง เธอรู้ว่าจากนี้ไป ทุกก้าวทุกการช่วยเหลือ จะเปลี่ยนชะตาของโลกใบนี้ เด็กหญิงก้าวเดินต่อไป แสงแดดยามเช้าสาดเข้ามา ความอบอุ่นและความหวังท่วมท้น เธอรู้ว่าชีวิตของเธอจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป และทุกความลับที่ค้นพบ คือจุดเริ่มต้นของชะตากรรมใหม่ที่น่าตื่นเต้นและน่าสะพรึงกลัวในเวลาเดียวกัน เด็กหญิงเดินออกจากซอย เมืองเริ่มค่อยๆมีชีวิตชีวาอีกครั้ง เสียงรถเสียงคนเดินและแสงแดดยามเช้าเต็มไปทั่ว แต่ความรู้สึกในใจเธอไม่เหมือนเดิม เธอรู้แล้วว่าชีวิตคือการตัดสินใจ ทุกการกระทำมีผลต่อคนรอบข้าง และทุกความกล้าหาญจะสร้างโอกาสใหม่ เด็กหญิงหยุดมองไปยังท้องฟ้า สายลมอ่อนๆพัดผ่านผมของเธอ เหมือนใครบางคนกำลังยกมือมาทักทาย แต่คราวนี้เธอยิ้มตอบด้วยความมั่นใจ ทุกสิ่งที่ผ่านมา ทั้งความกลัวความลึกลับและความลำบาก ทำให้เธอเข้มแข็งขึ้น และพร้อมที่จะใช้ชีวิตของตัวเองอย่างเต็มที่ เธอเดินต่อไปบนถนนกว้าง ใจเต็มไปด้วยความหวังและความฝัน พร้อมที่จะสร้างอนาคต และช่วยเหลือคนที่ต้องการความช่วยเหลือ โดยไม่ลังเล แม้โลกจะเต็มไปด้วยความลึกลับ เด็กหญิงรู้ว่า เพียงแค่เชื่อมั่นในตัวเอง ทุกสิ่งสามารถเปลี่ยนแปลงได้ และในที่สุด ชีวิตของเธอก็เริ่มต้นบทใหม่ บทที่เต็มไปด้วยความกล้าความดี และโอกาสที่ไม่เคยคาดคิด เด็กหญิงก้าวเดินต่อไป พร้อมรอยยิ้มที่ส่องประกาย และหัวใจที่เต็มไปด้วยแสงสว่าง